ในคลิปวันนี้นะครับ เราเนี่ยไม่ได้พูดถึงดราม่านะ แต่ว่าเรามาพูดถึงครับกับ map map หนึ่งครับที่เป็น map คอนเสิร์ตใน Roblox คอนเสิร์ตใน Roblox เนี่ยมีเยอะนะครับ ทั้งดีทั้งแย่ แต่ในวันนี้ครับ เป็นคอนเสิร์ตที่หลายคนคนไทยเนี่ยต้องจดจำครับในประวัติศาสตร์เลยนะ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตคนไทยครั้งแรกครับใน Roblox แล้วก็มีการจัดอีเวนต์ครับที่ต้องใช้ว่าอลังการครับไม่แพ้นะครับศิลปินท่านอื่นเลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มาเชิญชวนนะ เพราะว่าผมพูดตามตรงว่าผมไม่ได้ค่าจ้างในการโปรโมทนะ แต่ว่าผมเชิญชวนจริงครับ เพราะ map นี้เป็น map คนไทย แล้วก็ศิลปินครับคนไทยด้วย หลายคนที่ชื่นชอบเพลงแนว อี ดี เอ็ม วันนี้ครับ ผมเชิญชวนเลยในคลิปวันนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ขอเปิดพิธีรีตองเยอะ เพราะผมจะพาเข้าเนื้อหาทันทีครับกับในคลิปวันนี้ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ครับเป็นคอนเสิร์ตของ maxzy กับ LXYN ศิลปินคู่นี้เป็นศิลปินในสังกัดนะครับของ อี ดี เอ็ม นะที่ทำเพลงเกี่ยวกับ อี ดี เอ็ม ถ้าใครไม่ทราบ อี ดี เอ็ม มันคือเพลง Electronic Dance Song หรือ Music <laughs> จริงๆ มันเป็นเพลงที่หลายคนนะครับ เฉพาะกลุ่มจริงๆที่ชอบนะ เพราะว่าเพลงพวกนี้มันจะเน้น beat เน้นพวกเสียง ซึ่งศิลปินนะครับทั้งคู่นี้เนี่ยมาจัดคอนเสิร์ตครับร่วมกันนะครับใน map นี้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่ง map นี้ครับตอนนี้เนี่ยก็เปิดแล้วนะครับแล้วในส่วนคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะจัดนะครับในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ คือในคลิปตอนนี้ผมอัดเนี่ยประมาณสามทุ่มนะของวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยประมาณช่วงอังคารครับ ก็ map นี้เนี่ยมาแล้ว เป็น map ที่จัดคอนเสิร์ตนะครับ คือจัดไวมาก เพราะเริ่มครับตั้งแต่วันนี้เลย สามสิบเอ็ด ประมาณช่วง ห้าทุ่ม จนถึงครับวันที่ หก นะครับ พฤศจิกายน ประมาณวันจันทร์หน้า เออ พูดง่ายๆ หลายคนที่สนใจครับดูกันได้ คอนเสิร์ตนี้ครับจัดโชว์นะทุกชั่วโมง จัดตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ในคลิปตอนนี้เลย แล้วก็ถึงนู่นนะครับ วันที่หก เออ ใครสนใจก็ห้ามพลาดนะ เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยดีจริง คือยังไม่ได้ดูแต่ว่าดีจริงแน่นอน เพราะของคนไทยอะครับ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่เกี่ยวกับ อี ดี เอ็ม ซึ่งแสงไฟมาเต็มมากนะ แล้วก็คอนเสิร์ตนี้เนี่ย น่าจะได้ที่คอนเสิร์ตนี้ครับ No free item ไม่มีของฟรีแจก คือ Roblox แกให้ทุนไม่พอ ไม่ใช่ว่าอะไร Roblox แกยังไม่เห็นว่าเฮ้ยคนไทยมีอะไรมากเหรอ คอนเสิร์ต เลยไม่ให้ของฟรีมา ซึ่งถ้าคอนเสิร์ตนี้เนี่ย ผมย้ำนะ ถ้าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมันคนดูเยอะ กระแสมันดี ของฟรีครับ จากคอนเสิร์ตคนไทยต่อไปเนี่ย ไม่ยากครับแน่นอน รับประกันเลย แล้วก็ถ้าคอนเสิร์ตนี้เนี่ย มันออกมาโอเค ศิลปินท่านต่อไปครับที่เป็นคนไทยเนี่ย ก็จะมาใน Roblox ด้วยเช่นกัน ถ้าเขาสนใจนะครับ อันนี้ย้ำว่าสนใจ ซึ่งผมก็พูดเกริ่นนำไปเยอะและอวยไปเยอะและ มาดูในคอนเสิร์ตดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้คอนเสิร์ตยังไม่มานะ แต่ว่าพาไปชม map ก่อนครับ เพราะว่า ไม่อยาก spoil เราก็กลัวครับติดลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับไปไปดีกว่า นี่ครับมาที่ map คอนเสิร์ตและจริงๆผมควรจะทำในวันศุกร์นะคลิปนี้แต่ว่าผมขอเลื่อนมาวันอังคารเนี่ยเพราะว่าคอนเสิร์ตมันจัดไวแล้วก็หลายคนที่ดูเนี่ยไม่ควรพลาดครับเพราะว่า นะ คือความหวังสูงครับคนไทยนะคอนเสิร์ตนี้ซึ่งนู่นนะครับเวที แค่เวทีอะครับก็อลังการและเป็นเวทีที่สไตล์ อี ดี เอ็ม อะครับถ้าใครที่เคยดูคอนเสิร์ตของบางกลุ่มนะจะเห็นประมาณนี้แหละ มีไฟเยอะๆมีเวทีมี stage คือ stage เราไม่เหมือน stage ชาวบ้านเขานะแบบ stage ชาวบ้านเขาเนี่ยเป็นพวกเวทีแบบว่า จินตนาการของเราเน้นไฟนะครับเหมือนของเดวิดกัตตาครับถ้าใครจำได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรามาเป็นเปิดกว้างหน่อยเป็น เกาะหมู่เกาะ ซึ่งในตัว map ก็จะมีเนี่ยครับของขายด้วยเป็นของขายครับจากศิลปินมงกุฎ หมวก เสื้อ เสียดายไม่มีเสื้อ สาม ดี เป็นเสื้อ สอง ดี แล้วก็ item พวกเนี้ยครับเป็นพวกหูฟงหูฟังอะไรต่างๆซึ่งโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย พวงมาลัยนะ <laughs> พวงมาลัยชายหาดสีม่วงด้วยเอออันนี้น่าซื้อนะครับ ของไม่เยอะเนาะไม่เยอะราคาก็ไม่ได้แพงด้วยขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า Robux แพงสุดเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า Robux ครับใครที่มีทุนพอสมควรก็ซื้อได้เนาะถือว่า support คนไทยเรา นะ แล้วก็ตัว badge ในเกมนี้ก็จะมีพวกแบบ badge เก็บต่างๆนะครับเป็นแบบ Treasure Hunt ซื้อของต่างๆไปในเกมนี้นี่ ของฟรีไม่มีแจกนะย้ำว่าไม่มีแจกใครที่ถามว่าเฮ้ยพี่ของฟรีมีไหมไม่มีครับขอโทษด้วย เรายังดังไม่พอ ไม่ได้ประชดนะแต่พูดจริงเราเป็นอย่างนี้จริงๆเรายังแบบเราเพิ่งมาใน Roblox อ่ะเอาจริงเราไม่ได้เหมือนบางศิลปินที่เขาดังทั่วโลกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอันนี้อยากโชว์มากเลยเพราะว่า นี่โรบีด ตัวคอนเสิร์ตนี้นะครับมีการจับมือกับโรบีดด้วยซึ่งก็มีเพลงนะครับของ maxzy กับ LXYN ที่โรบีดด้วยใครที่สนใจครับ ไปเล่นได้ครับที่ map โรบีดนะครับเป็นกิจกรรมอยู่ช่วงนี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งใครสนใจเล่นได้นะครับมีสามเพลงผมเล่นมาแล้วก็สนุกดีนะครับเพลงของพวกเขานะ เออ teleport ได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว map นี้ คือคือเกาะมันเล็กเนาะไม่มีอะไรมาก มันเป็นล็อบบี้แบบเรียบง่ายครับแล้วก็มี เอ็น พี ซี ให้คุย คุยพวกคอนเสิร์ตเนี่ยเนาะ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี้ยคือจะเข้าได้ตรงนู้นน่ะไอตรงเกาะนู้นน่ะจะเข้าได้ต่อเมื่อถึงเวลาคอนเสิร์ตนะครับซึ่งหลังจากคลิปนี้จบไปเนี่ยผมก็ไปดูคอนเสิร์ตนี้ต่อนะครับแล้วก็อาจจะมาแชร์ในคอมเมนต์หน่อยนึง ไม่ spoil นะไม่ spoil คือเราโปรโมทเราไม่ได้ spoil นะครับถ้า spoil เนี่ยเดี๋ยวคนไม่ดู เออหน้าที่โปรโมททำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับ แล้วก็นี่ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง จริงๆ map นี้เป็น map หนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่าเป็น map ที่คนทำเนี่ยตั้งใจทำมากและคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยคนไทย อยากเห็นครับว่ากระแสจะดีแค่ไหนเนาะหรือจะแย่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ติหรืออะไรนะ แต่ว่าคอนเสิร์ตเราเป็นคอนเสิร์ตคนไทยครับ ซึ่งถ้าถามตามจริงว่าฐานแฟนคลับจะมีเยอะไหมก็พอสมควรเนาะถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ ซึ่งผมไม่ขออวยเยอะแล้วเพราะว่าเราอาจจะอวยเกินไปหน่อยนึง แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยผมย้ำนะว่าถ้าคอนเสิร์ตคนไทยคนเนี้ยมันออกมาดีเนี่ย อนาคตครับคอนเสิร์ตของท่านอื่นที่เป็นคนไทยเนี่ยจะมีตามมานะครับ ถ้ากระแสมันดี เพราะแน่นอนว่าถ้ากระแสตอบรับมันดี ศิลปินท่านอื่นครับคนไทยก็อยากมาครับ Roblox ผมพูดเลย เออผมพูดเลยจริงๆ พูดตามจริงเลย เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆศิลปินหลายท่าน ถ้าอยากมาครับต้องเห็นกระแสก่อน ถ้ากระแสดีครับ อนาคตครับ ถ้าศิลปินคนไหนเนี่ยอยากมา Roblox ครับ ก็เปิดได้ทันทีครับง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ติดต่อครับ Roblox หรือคนทำอีเวนต์ก็ได้แหละคนไทยก็มีสังกัดทำอีเวนต์อยู่ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่สะดวกนะแต่ว่าเสียตรงที่ว่าศิลปินคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจกัน Roblox นะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะ เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งแรกครับ แล้วก็อาจจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ถ้ากระแสไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นครั้งเดียวครับ แต่ถ้ากระแสดีเนี่ย อาจจะมีหลายครั้งนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงนี้ครับ สวัสดีครับผม